ไม่หายด้วย A สามสองหนึ่ง เนี่ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ลงนะ โอเค ลงก็ลงครับ รอดนะ นี่ครับ ยกล้อโชว์ซะเลยเป็นไง ถึงแม้จะไม่ตรงกลางแต่ก็ถือว่าปลอดภัย สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด วันนี้กัปตันมวลจะนำเครื่อง Airbus A สามสองหนึ่ง มาทดลองบินเป็นไฟล์แรกนะครับของสายการบินไทยที่เพิ่งผลิตลายออกมาสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้เองนะครับ ต้องขอบคุณคุณณภัส ณภัสกร ถ้าอ่านชื่อผิดไปก็ขออภัยนะครับ ที่เป็นคนสร้างลายลำนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับว่าจะสวยงามมากน้อยเพียงใด โดยวันนี้ผมจะวิ่งขึ้นจากสนามบินแม่สนามบินท่าอากาศยานนครสกลนครนะครับ แหมมองไม่ชัด คนแก่สายตาไม่ดีนะ ขึ้นจากสกลนครเดินทางไปยังแม่สอดจังหวัดตากครับกัปตันพร้อมแท็กซี่ไปได้เลยครับ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีเมฆค่อนข้างเยอะ บางพื้นที่ก็อาจจะเจอฝนนะครับวันนี้เครื่องการบินไทยของเราก็จะต้องแท็กซี่ไปตามแท็กซี่เวย์เพื่อจะไป take off รันเวย์ศูนย์ห้า ต้อง backtrack รันเวย์ศูนย์ห้าก่อน แล้วไปเลี้ยวกลับมาตั้งตัววิ่งขึ้นนะครับตามปกตินักบินจะไม่แท็กซี่ไวขนาดนี้นะ แต่เพื่อความรวดเร็วครับ ผมเลยเร่ง speed หน่อย จะได้ไม่ต้องรอกันนาน เดี๋ยวพร้อมแล้วก็จะวิ่งขึ้นกันเลยนะครับ ไทย two zero two seven clear for take off runway zero five ตั้งตัวให้ตรงๆก่อน เมื่อพร้อมแล้วก็วิ่งขึ้นได้เลยครับ จากท่าอากาศยานสกลนคร มุ่งหน้าไปยังแม่สอดจังหวัดตากนะครับ วันนี้ไม่เจอสัตว์อยู่บนรันเวย์นะ <laughs> มีครั้งหนึ่งเคยเจอหมาตอน landing ไปนะครับ มุ่งหน้าสู่สกลนคร เออ A สามสองหนึ่ง นี่ดีเนี่ย เวลา take off สปอยเลอร์ไม่กาง กัปตันลืมเก็บเกียร์ป่ะเนี่ย เก็บเกียร์ด้วยนะครับ อ่า โอเค เกียร์ up เรียบร้อย เจอกันที่สนามบินแม่สอดครับ ขณะนี้เครื่องก็ขึ้นมาจากสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สกลนคร ด้านซ้ายมือนี้จะเป็นหนองหาน เป็นทะเลสาบน้ำจืด พูดจะเรียกว่าทะเลสาบ ใช่ไหม น่าจะเรียกว่าทะเลสาบหนองหาน แต่เล็กกว่าตัวเลสาบของเขมรนะ หนองหานนี่มีหลายจังหวัด ชื่อเดียวกัน อุดรก็หนองหานไหม อุดรสกล เครื่องกำลังเลี้ยวซ้ายนะครับตอนนี้มี เอฟ ซี ชาวสกลนครเข้ามาชมกันบ้างไหมครับ ถ้าชมช่วยคอมเมนต์ให้กัปตันทราบบ้างนะ ซ้ายมือคือสนามบินสกลนคร แล้วก็บึงน้ำไม่ใช่บึงติดทะเลสาบที่ใหญ่เนี่ย ก็คือหนองหานบ้านเรานะครับ สกลนคร สนามบินอยู่ติดกับหนองหานเลย เมฆค่อนข้างหนา เดี๋ยวไปเจอกันที่แม่สอดจังหวัดตากครับขณะนี้เครื่องก็กำลังลดระดับ เพื่อจะเตรียมการ landing ที่สนามบินแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ข้างล่างมองไปแทบมองไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ย เมฆค่อนข้างหนา ที่สนามบินแม่สอดนี่ห้ามลงไปต่ำกว่า สามพันหกร้อย ฟุตนะครับ ไม่งั้นจะชนภูเขาได้เอ๊ะ ทำไมเครื่องบินเราเร่ง เดี๋ยวเร่ง เดี๋ยวเบา ผ่านภูเขาก็ปีกก็จะสั่นเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่ามีลมภูเขา วันนี้ฝนตกทั้งวันแน่นอนเลย Flap two gear down Flap full ยังไม่ full นะ ตอนนี้ gear down ก่อนสนามบินแม่สอดนี่ก็อยู่ติดประเทศพม่า หรือเมียนมาแบบ full ครับ Clear to land Cantoria Runway two seven Thai two zero two seven เอฟ ซี ชาวตะชาวตากชาวแม่สอดมีไหมครับ ถ้ามีคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เผื่อมี เอฟ ซี บ้านอยู่ติดสนามบิน ผ่านหลังคาบ้าน ช่วยบอกด้วยนะครับว่าบ้านท่านอยู่ตรงไหน ลงแบบ slow motion เลยนะ มาชมเครื่อง Airbus a สามสองหนึ่ง ของการบินไทย ลงที่สนามบินแม่สอดจังหวัดตากนะครับ โหภูเขาสูงนะเนี่ย มาลงได้ไงเนี่ย เก่งจังเลยนักบิน ดูดิ ภูเขาอย่างสูงเลยอ่ะ นักบินเก่งมากเลยนะ นักบินนั่งอยู่นี่ <laughs> เฮ้ย ระดับกัปตันมวลแล้ว เรื่องตกนี่ถือว่าปกติ วันนี้อาจจะลงล้ำไปหน่อยนะ เป็นไฟแรก รีเพย์ก็ดีด้วย ล้อไม่หายด้วย a สามสองหนึ่ง นี่ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ลงนะ โอเค ลงก็ลงครับ รอดนะ นี่ครับ ยกล้อโชว์ซะเลยเป็นไง ถึงแม้จะไม่ตรงกลางแต่ก็ ถือว่าปลอดภัย ผ่านผ่าน โอเคครับ ถึงท่าอากาศยานแม่สอด โดยสวัสดิภาพปลอดภัย สำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ